เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน
ณหน้าทองโดนพระพยอมแซวว่าถ้ามันดีก็ไปโบกให้ครบคณะรัฐมนตรีเลยสิ โอ้ยเจ๊บุ๋มกลุ้มอีกแล้วนะคุณขา เอาแผ่นทองมาทาหน้าดูเผินๆ เหมือนเส้าหลินอรหันต์หนังแสนเพลิน ด่านทองคำใครที่เดินหลงเข้าไป อรหันต์กระโดดเตะเข้ายอดหน้า ต้องจอมยุทธที่จ้องตามาแก้ไข หากผ่านด่านอรหันต์ทองกระจาย คือสำเร็จเรียนจบได้ปริญญา แต่ไปรับกับท่านปู่เจ้าอาวาสที่สั่งสอนศีลสะอาดศาสนา ท่านจอมยุทธวัดเส้าหลินภาวนา หน้าทองคำทาสนาวกว่ากวนอิม เพราะกวนอิมทาหน้าแล้วขาวโจรโพน ขาวจานพานะทุกคนอย่าทาจิ๋ม ขาวแจกแผกขาวจากผ้าครีมกวนอิม ขาวโอกโลกไปนอนยิ้มในโรงพยาบาล ส่วนหน้าเงินก็คือตูบทำเนียบขาว เงินบัญชีตูบปิดขาวไม่สื่อสาร อยู่7 ปีรวยแค่ไหนใหญ่โอลาน บักหมาแก่เท่าทหารสันดานควาย จะหน้าทองจะหน้าขาวจะหน้าเหี้ย เอาทองคำมาแผ่เกลี่ยเช้ายันสาย หวังให้รุ่งหวังให้ดังทาเข้าไป พระที่สวดบวชทำไมไอ้ส้นตีน ทองคำแท้ขุดหาสิไอ้หอกหัก ในใจมึงไปร้องทักรักษาศีล ทองคำเกิดส่องประกายเรียกองค์อิน หอมกลิ่นศีลจนต้องบินมาชื่นชม ศีลทองคำที่รุ่งเรืองส่องสว่าง เทวดามาล้อมร่างบอกเหมาะสม ที่เกิดมาแล้วขัดเกลาฝึกอบรม ไม่ได้อยู่จมอาจมเป็นร้อยปี ทาให้ครบทั้งคณะรมต.ทาโรงหมอทาโรงศพทายันผี ทาอีตูบทาอีป้อมเหล่าคนดี การส่งออกในปีนี้ว่ายังไง ทาทั้งโคตรในห้องขังทาในคุก ปล่อยออกมาเล่นสนุกมึงเอาไหม จากคนคุกร้ายเป็นดีได้ดั่งใจ ให้แหกตาจีวรใส่ถอดซะมึง ให้คนโง่ก็ไปบ้าทากับเขา แดกเหล้ามากจนไปเมาสามสลึง แน่จริงมึงทาทุกวันอีตำลึง ไม่ต้องล้างไปนอนผึ่งกลางศาลา นอนไปเลย30 วันไม่ต้องลุก ณหน้าทองแม่งคงสุกแทรกนาสา ทะลุดั้งทะลุแก้มทะลุตา มะเร็งแดกเลยอีหาทาทำไม แร่ copper แร่ดีบุกแร่โลหะ แร่ทองคำอีขยะรู้จักไหม ตารางธาตุมึงอ่านเองจะเข้าใจ ขุดจากดินเอามาใช้ด้วยปัญญาอีหารากก็ไปหามาโบกหมี มาโบกกีมาโบกหน้าคนกังขากูสาธุให้กลายพันธุ์ได้ล้านลาแทนที่จะหาศีลห้ามาห่มตัวมูเตลูกันไปทั่วทั้งประเทศอีเวนี่อีผีเปรตก็นั่งหัวรวยรวยรวยหลอกคนโง่คนขี้กลัวควายแม่งเยอะไม่มีวัวผสมเลยเฮียก็เยอะเดินยั่วเยี้ยแถวทำเนียบแลบลิ้นเลียน้ำเย็นเฉียบอะไรเหวยเรื่องหมูแพงบอกแก้ได้ง่ายจุงเบยแค่เพิ่มหมูคำเฉลยของเฮียไทย ก็ให้แม่งแก้ปัญหาอีกสักรอบแต่ตั้งกรอบการเวลาการแก้ไข แก้ไม่ได้ตามกำหนดมึงออกไป ให้คนเก่งคนใหม่ๆมาคิดแทน สืบเตะทวงหน่วงไว้นานไอ้ผลาญชาติการกระทำแสนยืดยาดเงินล้านแสนหายไปไหนอีเหี้ยตูบอีตัวแลนจ่ายให้พ่อเงินกี่แผ่นโอนออกไป กลอนตอนนี้เริ่มที่เรื่องนะหน้าทองขอจบที่อีดอกทองทำตาใส ไอ้หน้าเหี้ยไอ้หน้าหมูสะพานควายสองปอปลาเดินตูดสายควายขนองผีอีแพงระบาดหนักโลกออนไลน์ผีลุงพลยังไม่ตายยังจองหองผีอีแพงคนเสื้อแดงก็แอบมองผีเสื้อเหลืองมันยกย่องอัญเชิญมาผีอีตูบก็กราบไหว้นรสิงห์ส่วนผีแป้งทำหน้านิ่งคอยขัดขาจุลินทรีย์ผีแมงสาบเดินเข้ามาไอ้หนูผีจะตายหาเมื่อไหร่มึงสภาผีสภาปอบกินไม่หยุดแดกแดกแดกผิดมนุษย์ตาถลึงกรอบดวงตาหมาแรมบ้ายังตะลึงเห่าบ๊อกบ๊อกเป็นที่หนึ่งเลียเจ้านาย จบตอนณหน้าทองโดนพระพยอมแซวว่าถ้ามันดีก็ไปโบกให้ครบคณะรัฐมนตรีเลยสิ
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี